สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับสายคลอง แชนแนล นะครับผม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะพาไปตกปลาที่หมายดังครับ คลอง สิบสาม นั่นเองนะครับ ตอนนี้ เส้นทางมา ถนนรังสิตนครนายกนะครับ จะมี รถติดพอสมควรนะครับ ช่วงคลองสี่ถึงคลองห้านะครับ เพราะว่ากำลังทำถนนนะครับ ก็ใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวังนะครับ หลังจากนั้นมาก็เส้นทางก็โล่งปกติครับ ก็มีติดบ้างช่วงเป็นไฟแดงแล้วก็ที่กลับรถนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันนะครับผมว่า จะมีตัวหมันๆหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะกินแห้วกันนะครับ สำหรับคลองสิบสามตอนนี้ก็ น้ำเต็มคลองเลยครับผม มีปลาพอสมควรเลยครับผม พี่น้องนักตกปลาก็ ส่งข่าวมาบอกครับว่ามีปลาเยอะเลย แต่ว่าน้ำมันเยอะนะครับ มันก็จะจะอยู่กระจัดกระจายกันทั่วไป ก็ สำหรับคนที่จะมาคลองสิบสามนะครับ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ใช้ท้องถนนด้วยความระมัดระวังสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ว่าเราจะ มีตัวให้ได้ชมบ้างหรือเปล่านะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ เป็นเวิ้งน่าตกปลามากครับ ก็มีปลาขึ้นอยู่หลายตัวเลยครับ ก็น่าจะเป็นพวกปลาเล็กๆ ปลาตะเพียน ปลา กระมังอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองไปเซ็ตทุ่น นั่งตกกันเลยนะครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เหยื่อของ The Big Fish ครับผม เป็นเหยื่อที่ร่วนแตกตัวง่ายนะครับ หรือจะปั้นเหนียวก็ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยครับผมกับปลาเกล็ดปลาหนัง ลองหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าที่เป็นร้านตกปลาทั่วไปนะครับผม วันนี้ผมลืมเอาถังปั้นเหยื่อมานะครับ <laughs> ก็เลยใช้ถุงพลาสติก ชั่วคราวไปก่อนนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้คันที่ผมใช้เดี๋ยวเราก็จะตก ระยะสามหกก่อนนะครับผม เป็นตะขอเดียวนะครับ สายเมน สิบสองปอนด์สายหน้าแปดปอนด์ครับผม ตอนนี้ก็เซ็ตทุ่นเซ็ตอะไรพร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตกกันเลยนะครับผม เหยื่อที่ใช้ผมก็ใช้วันนี้ของ The Big Fish นะครับผม แล้วก็จะปั้นเหนียวนะครับ อ่าไม่ไม่ได้ใช้เกี่ยวขนมปังนะครับ เดี๋ยวลองกันเลยนะครับผม อ๋อครับผมมาแล้ว ใส่หัวครับโอ้โห แรกท่านผู้ชม ปลาสวาย ลูกปลาสวายครับผม เดี๋ยวจะปล่อยนะครับเพราะตัวยังเล็ก ครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม ได้ปลาดุกไซส์โตเลยครับผม ปลาดุกไซส์สวยเลยครับ